ผมของคุณกำลังประสบปัญหาโดนความร้อนอยู่บ่อยๆใช่ไหม Dove ช่วยคุณได้ Dove เท่านั้น Dove จะทำให้ผมคุณนุ่มลื่น และซึมไวและช่วยบำรุง ผมให้ดีมาก อย่าลืมไปซื้อใช้กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันคนละโดบเลยไอ้แสด เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาว Speed Drifter ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมโฟสนะฮะหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี สวัสดีครับ เห็นรถกันหรือเปล่าครับผม นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นโดเวอร์คันนี้นะฮะ เป็นรถที่ผมซื้อ คันแรกของเกมนี้เลยที่ซื้อถาวรนะครับนะ แหมเห็นมันเท่ดีเลยซื้อ <laughs> แล้วผมก็อัพเต็มเลยด้วยนะครับ งั้นเราไปเล่นกันเลย
ตอนทักเธอก็ไม่ตอบเธอไปกับหนุ่มแสนเดในตอนสุดท้ายเธอไม่ต้องบอกใครๆเขาก็รู้เดสิ่งที่เธอเห็นนั้นลวงลวงหลอกไม่ต้องกังวลนะ baby ขอข้ามก็มากับบิ๊กเดกับบิ๊กเดกับบิ๊กกับบิ๊กกับบิ๊ก
Come on แฟชั่นขึ้นที่หนึ่งด้วยนะครับผมไม่ธรรมดา แต่กี้ผมเห็นคาร์ดดีด้วยแบบแม่ ไม่น่าจะธรรมดานะครับเขาคนนั้น อุ้ย โอ้โหผู้น่าสงสารโดบ โอ้โหติดกำแพงเลยทีเดียวเชียว ไอ้บ้าเอ้ย ช่วงนี้ก็สนิทกับขาวแดงนิดหน่อยนะครับ อุ้ย advance ติดด้วย เอ บี ซี เขาโหดมากครับผมนะ ผมดูจากกรอบแล้วตอนนั้น อือหือ สุดมาก อ๋อพลาดพลาดพลาด ตรงนี้เขาโดดกันยังไงวะท่านผู้ชม <laughs> เขาโดดไปทางขวาแล้วก็ซ้ายอ่ะ เออ ผมโดดไม่เป็น ไอ้ยักษ์แล้วด่านนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยนะครับ นี่สไลด์ไปด้วย เดี๋ยวนะ ทางนี้อย่าเพิ่งกด โอ้โห ผิดแผน ผิดแผนนิดน้อย โอเวอร์ดีป่ะผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กดบูทไปเลยครับ โอ้ดีไหมครับผม เก็บ boost เก็บ boost quick ไปก่อนนะ เราพุ่งมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ รถคันนี้ผม ผมว่ามัน drift ง่ายมากแล้วก็เกรดเต็มไวมากนะฮะ นะ แล้วก็รถพวกนี้มัน <laughs> แน่นอนค่า turn กับค่าถึก แทบจะไม่มี ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Quick turn แล้วพุ่งไหมครับ อยากรู้จริงๆเลยมันพุ่งไปทางขวาอย่างไร เฮ้ยเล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 ย กด mini boost ไปครับ over drift ครับผม พุ่งไป กด boost ย้ำๆปูด จูด ปึ๊บ ที่หนึ่ง easy ตอนจากเธอก็ไม่ตอบเธอไปกับหนุ่มแซนเดย์ โอ้โห มาแล้ว โอ้โหแอดรันติด ติดเดียว โอ้โห โอ้โห อะไร ข้างหน้าคืออะไร โอ้โห เป็นกลองเลยนี่ ตะลึงตึงโป๊ะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า โอ้ย โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ ยังทำไม่เป็นเลย อื้อหือ แล้วก็ปุ๊บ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  อื้อหือ ลืมเก็บ boost มาอันหนึ่งครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทางนี้ปุ๊บ quick turn ฮะ ทางนี้ต้อง โอ้โห จะ advance แต่ไม่ติด โอ้ย เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวยาก เลี้ยวยาก อื้อหือ ในแรงนี่ผมไม่เคยจะเห็นรถคันนี้เลยนะฮะ <laughs> เล็งผิดพลาดเล็กน้อย โถชนเฉย อ้าวตะกี้ over drift แล้วเนี่ย ทำไมรถหมุนงั้นเล่า ไม่เป็นไรครับ เราที่หนึ่งอยู่นะฮะ over drift ทางนี้ครับผม ปึ๊บ เก็บ boost เล็กน้อย โอ้โห ไม่เต็มเฉย มือต้องไวปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไวอีก เดี๋ยว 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 ลวนลวน ไปครับผม โอ้ย สามร้อยหนึ่งฮะตะกี้ แรงมาก อื้อหือ ที่สองมันตามมาแล้วครับ ไม่รู้ตามทันยังไง เฮ้ย ล้อฟรี ล้อฟรี เฮ้ย โอ้โห ถลายกำแพงเลยนี่ ว้าว โอ้โห แล้วก็เลี้ยวยากซะเหลือเกินนะ รถอะไรเนี่ย โดบเหรอ ใช่แล้ว กูคุยกับใครไม่ได้ เอียก โอ้ บังคับไม่อยู่จริงๆฮะ โอ้ดีครับผมทางนี้ปุ๊บสวยแล้วล้อก็ฟรีครับผม อือหือ ล้อไม่ขายเลยนะล้อฟรีบ่อยเหลือเกิน อะไรของกูเนี่ย โอ้โหดูโอ้โหหักเลี้ยวเต็มกำลัง <laughs> ยังชนอยู่อีกอะครับ แบบกดเลี้ยวซ้ายแบบสุดสุดเลยนะเนี่ย แล้วก็มี เออแล้วก็ไม่มีผู้ใดตามทัน ไม่ได้แดก easy เอาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ก็มาอยู่ในโหมดแรงนะฮะเล่นโหมดปกติไปสองตาผมว่ามันน่าเบื่อ มันไม่มีคนมาชนผมอะอืมมันไม่สนุกมันพากไม่สนุก <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ชอบลดแรงตัวเอง บ้าไปแล้ว อุ้ยก็ <laughs> โอ้พูดปุ๊บกูโดนชนปั๊บเลย สุดๆนะถือว่าชนได้ยอดเยี่ยม ไม่ผิดหวังจริงๆ <laughs> ตอนทักเธอก็ไม่ตอบเธอไปกับหนุ่มแสนเดในตอนสุดท้ายก็ไม่ต้อง เอาละครับเรามาตั้งใจบ้างดีกว่า นี่เราตั้งใจ W C W อ๋อ
Wow!
ไป เข้าสู่โหมดจริงจัง พลาดไปเยอะแล้ว เอาชิบหายเอ้ยรถแม่งก็เลี้ยวยากซะเหลือเกินนะ เอาที่สามเลย เอาตะกี้เขาขับพลาดเหรอ เอางงแล้วเนี่ย ก็มาดิครับ <laughs> โอ้โห อะไรวะ อุตส่าห์ตัดพอไปแล้วว่าจะได้ที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ย ที่ ที่สามได้ไงวะ Epic Legend ด้วย อุ้ย มีรถคลาส A Hunter ด้วยฮะ ดีนะ เกมนี้ไม่มีรถถึกเยอะ มีแค่สองคัน เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขับอะไรวะ โอ้โห อุ้ย ล้อฟรีมากเลยคันนี้ ไม่รู้เป็นไร โอ้โห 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 กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วเว้ย ถ้าจะชนกันขนาดนั้นน่ะนะ โอ้โห ไปชนกันที่บ้านเถอะนะ ผม ทำ เอ็นแทง หายไปหนึ่งอันว่ะ เดี๋ยวผมเก็บ เอ็นแทง ก่อน ทางนี้เราไปช้าๆ ผม <laughs> เล่นเร็วไม่ได้ ยังไม่ชิน ไปครับ ฮันเตอร์อยู่ที่หนึ่งฮะ ตอนนี้ โอ้โห รถมันล้อฟรีอีกแล้วอ่ะ ไม่คิดจะขายเนี่ยเหรอ เล่นอะไรของกูนะ เอาฮันเตอร์พลาดนะผม เดี๋ยวผมก็พลาด จริงๆด้วย ผมคลิกไปก่อนนะ เพื่อจะหลุดโค้งไวๆนะ ผมใช้ Android มาเลย โกงแน่หน่อย พูดอะไรวะเนี่ย ใช้ Android มันโกง นิดหน่อย อุ๊ย ชิบหาย โอ้โห โอ้ โอ้ยชน โอ้โหแย่เลยอะท่านผู้ชม โอ้ เป็นไงล่ะ โค้งสุดท้าย แหม่ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างฮะ สำหรับคลิปนี้ รถคันนี้นี่ ผม ผมไม่ได้เล่นนานมาก ตั้งแต่คลิปนู้นแล้วนะ สองเดือนที่แล้วมั้ง โอ้ กว่าจะได้กลับมาแตะ นะ กลัวรถมันเก่า ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะผม แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Easy